กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม MU classic กันตอน กิจกรรมใหม่ มาแล้วคำอธิษฐานกล้าหาญคือเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมเป็นรูปแบบใหม่ อีถุงอวยพรโชคเนี่ย มาที่มันสะสมจากครั้งที่แล้ว รอบนี้มันมาใหม่ เติมเงิน สุ่มรับของรางวัล ตามสเต็ปไม่มีขาดไม่มีเกิน แต่ผมไม่รู้ว่าอีถุงอันเนี้ย สามารถเก็บ ไว้ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเราจะสุ่มไหม มันจะมีอยู่ว่ารายวันกับรายสัปดาห์นี้ รายวันนี้ผมยังเคลียร์ไม่หมด ของที่สุ่มได้มันจะมีสูงสุดนะ มีมัน240 240 มันก็จะเป็นหีบสุ่มยันโบราณ 1 อัน แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นหีบสุ่มอุปกรณ์สัตว์คี แต่อันนี้คือสีแดง 180 ก็เหมือนกันหีบ สุ่มวิญญาณชั้นที่1น่าจะเป็นพวกอาวุธ อาวุธนี่ไม่รู้ว่าเป็นอาวุธรองหรืออาวุธหลักแต่ มันเขียนว่าเป็นง้าว ก็ต้องไปลุ้นกันเอาใครได้แล้วก็ บอกด้วยว่ามันคืออะไร ระยะเวลาเล่นทั้งหมด 4 วัน วันนี้หาได้ 28 ตีสัก 30 34 12 ก็ได้แค่ 120 120 ก็คือสูงสุดเราจะได้แค่ตรงนี้ 180 ไม่น่าถึง เราเดี๋ยวค่อยสุ่มกันวันสุดท้าย ค่อยมาสุ่มกัน แต่ถ้าเติมเงินนะอาจจะถึงแน่นอนถ้าใครเติมมานะ แต่ว่าเปิด 120 ก็ไม่ถึงหรอก เพราะว่านี่ยังได้แค่ 28 เอง 28 เต็มที่น่าได้แค่ 60 70 80 100 หนึ่ง 8 นาที 6 นาที 6 นาที 6 นาที ถ้าหายได้น่าจะหายได้สักวันละ 30 อันนี้ก็ได้แค่1อัน คาร์บอสมังกร อันนี้ผมยังไม่ได้ตี เดี๋ยวต้องคงไปตีดู เดี๋ยวออกจากอันนี้ก่อน ไปยืนเฝ้าก่อน ไปยืนเฝ้าแล้วก็อัพพลังไปพางๆ มีทบรวมเล็กน้อยเริ่มได้อัพและทบรวม เดี๋ยวต้องดู อุปกรณ์ ที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ อันไหนไม่เปอร์เซ็นต์เราไม่เอา มีอันนี้ที่เป็นหลักๆ ที่เหลืออะไร เปอร์เซ็นต์น้อยแต่ก็คือเปอร์เซ็นต์นะ มีเกาะ โอ้โหอันนี้อันบนน่ะดีแต่ล่างไม่ดี นอกจากใส่ไปก่อน แล้วค่อยไปล้างเอา ใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปรีอันล่างครับเผื่อมันแบบรับแบบสุ่มไงเผื่อได้อันบน โอ้โหด้านล่าง พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ รับแบบสุ่มให้ลุ้นครึ่งครึ่งเอาอันล่างให้ เดี๋ยวหาหิน <laughs> รีทิ้ง ไม่ดี ไม่ดีเลยเมื่อกี้นี้ หาเปอร์เซ็นต์คู่ยังจะดีกว่า ปลอดภัยกว่า โอ้โหนี่เล่นซะไม่กล้าไปต่อเลย อันนี้พอได้อยู่ อันบนนี้รับแบบสุ่มเปิดลุ้น ได้เอ้ยโหดูมันทำ หมดแล้ว เหลือรองเท้าพอมีได้ลุ้นโอ้4ดูดิมันจะพาสวยไปถึงไหนโอ้โหดูมันให้แต่ละอันเพื่อนๆรีทิ้งหมดเลยไม่งั้นต้องรอได้ชุดที่มันออฟดีกว่านี้แล้วเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้เรื่องเลยทั้งอัน ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย เจ๊งเลยเมื่อกี้เนี่ย คิดถือว่าขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียวเชียว ตีบวกขึ้นที่41โอ้โหแตกยับยับ ขึ้นหน่อยเถอะ โอ้โหแตกยับ ถ้าแตกเปลี่ยนชิ้นเลยไม่ยืนต่อ โอ้โหอีกแค่3ชิ้นเองนะ41อ่ะ โอ้โห แค่ทบรวม ได้ออฟแย่มาขนาดนี้ ยังจะไม่ให้อีกเหรอฮะ โอ้โห ดูดวงผมดิเพื่อนๆขนาดลุ้น50-50อ่ะ ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์สวยๆอ่ะดูมันไปออกดิ สภาพ ล้างให้ไวเลย โอ้โหไม่ขึ้น มีคิตตันอัญมณีตั้ง600กว่า มึงอย่าทะลึ่งให้แค่อัน2อันนะ อย่างน้อยวันนี้ต้องได้3อันนะ โอ้โห แม่ง พาหงุดหงิด เราเลื่อนขั้นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเหลือรายการเนี่ยเดี๋ยวต้องไปกำจัด อีออฟไอ้พวกที่อัปเกรดไปเนี่ย ดาบเนี่ยดาบพอได้อยู่ อันนี้ไว้ที่หลังนี่เดี๋ยวต้องรีอันเนี้ยรีกำจัดอันนี้ทิ้งเดี๋ยวต้องไปหาอัญมณีกำจัดอันนี้ รีทิ้งแน่นอนถ้าไม่รีทิ้งผมก็ต้องหาชุดใหม่แล้วก็มาใส่ ต้องเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนเพราะไม่รุ่ง skill นี่ผมอัพไปยัง ระหว่างตีบอลนี้ไปเรามาแลกอันนี้ต่อผม จะได้ชุดอีกเซตหนึ่งต้องอะไรเราต้องแลกอะไรวะนี่เกียรติภูมิอันนี้5อัน อันนี้เรามี10,000พอที่จะใช้อันต่อไป พอที่จะใช้อันต่อไป เรากดประสาน เราขาดน่าจะเป็นถุงมือนะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ตีให้ตายก่อนติจะเดินไปไหนอะ นี่เอาผิดอันนี้ขาดถุงมือแล้วก็ดาบอีก2เล่มดาบนี่เดี๋ยวรอรวดเดียวทีเดียวเลยต้องเก็บประมาณ 22,000 เดี๋ยวเอาถุงมือก่อนวันนี้ เอาถุงมือก่อนนะ ถุงมือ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 ปลอกแขนนี่ ประสานมา สวมใส่ไป ได้พลังมา 54,000 ได้ไหมโอเค ได้2อันโอเคหาได้ให้ได้วันละ30อ่ะ ถ้าได้วันละ30คือรอด รอดทุกอย่างจบ แต่ทบรวมน่าเกลียดจัดไม่น่าเลยตอนแรกผมกะที่แบบรอให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์คู่แล้วผมก็จะมาอัพ เจออย่างเมื่อกี้นี่ไปคือแบบไม่เอาเลย ใช้อัญมณีกำจัดนี่ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าเราเพิ่งอัพทบรวมไปเดี๋ยวต้องไปหา ชุดใหม่มาใส่แทนมัน ต้องเปลี่ยนแน่นอนยังไงก็ต้องเปลี่ยนโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับและบายสวัสดีครับ